สวัสดีครับทุกคน สวัสดีชาว Ragnarok Mobile ทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Biao TV ครับทุกคนช่องที่เน้นเกี่ยวกับการเก็บบรรยากาศในเกม Ragnarok Mobile ของเรานั่นเองนะครับทุกคน คลิปนี้นะครับเป็นช่วงเรียกว่าเป็นช่วงกิจกรรมใหม่ของช่องเรานะครับ คือช่วงสาระดีๆแค่ 10 นาทีก็มีสาระนะครับ ซึ่งเราจะมา สอนนะครับวิธีการใช้แผนที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออัปเดตสิ่งที่ผมจะทำในเดือนนี้ก่อนนะครับ ก็คือวิธีหาตั๋วแดงนะครับ ที่เพื่อนๆขอกันมาในคอมเมนต์ ในวิดีโอนะครับ ตอนที่ผมสุ่มวันที่ 16 เนาะสุ่มตั๋วแดงนะครับ เพื่อนๆอยากรู้ว่าวิธีที่ผมหาตั๋วนั้นได้มายังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลงให้ในช่วงของสิ้นเดือนนะครับ ยังไงก็ขอเก็บข้อมูลอีกสักหน่อยเนาะยังไงสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปชม วิธีการใช้แผนที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกันครับทุกคน โอเคครับทุกคน อันดับแรกนะครับที่เราเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ หากใครที่ ไม่เจอตัวหนังสือนะครับ ให้มากดตรงนี้นะครับ รูปลูกตานะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีเปิดกับปิดนะครับ ก็ให้ลองกดดูนะครับ กดไปกดมานะครับ มันก็จะขึ้นตัวอักษรหรือว่าชื่อเมืองขึ้นมานั่นเองนะครับ เป็น วิธีง่ายๆนะครับ ในการดูว่าเมืองนั้นๆมีชื่อว่าอะไรบ้างนะครับ ทุกคน เป็นการใช้แผนที่เริ่มต้นนะครับ ก็คือการดูชื่อเมืองนั่นเองนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดู อันนี้ก่อนก็ได้ทุกคนนี่เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ กดตรงนี้นะครับ มุมล่างซ้ายนะครับ เป็นรูปลูกตาเนาะ ถ้าเกิดว่าเราปิดไว้ก็จะเกิด ปรากฏชื่อเมืองขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนิดนึงนะครับ ซึ่งแผนที่ในแต่ละเมืองนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยรายละเอียดของ แมปนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น NPC หรือว่า Monster นะครับ อย่างเช่นตัวเมืองหลวงของพอนเทล่านี่นะครับ ก็จะเป็นเมืองหลักเนาะที่ไม่มี Monster นะครับ เป็น เมืองหลักของพอนเทล่าเองนะครับ ก็จะเน้นใน ส่วนของ NPC แล้วก็ภารกิจนะครับ ซึ่งภารกิจ ของแต่ละแผนที่นะครับ ก็จะแตกต่างไปตาม ID ของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ว่าจะมี ภารกิจอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น quest บางคนน่าจะทำไปแล้วล่ะครับทุกคน ผมว่าส่วนใหญ่น่าจะทำไปแล้วแหละ อันนี้ผมก็ทำไปแล้วนะ แต่ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมยังขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ map นะครับทุกคน map อื่นนะครับ ที่อยู่ในเมืองพอนเทล่านั่นเองนะครับ ก็จะควบรวมนะครับ อย่างพอนเทล่านี่ก็จะมี map ท่อใช่ไหมท่อแมลงสาบที่เราเคยไปตีกันตอนที่เราเล่นแรกๆนะครับ อันนี้ก็เป็น เมืองนะครับ เมืองตอนช่วงจิตรกรรมปราสาทอะทุกคนที่เราไปทำ quest เป็นนักสืบอะ นักสืบราชวงศ์อะนั่นแหละครับ ต่อมาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ทุกคนดูนะครับว่า วิธีการที่เราจะหา monster อย่างง่ายเราต้องทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราคลิกมาที่แผนที่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตเป็น Prontera West Gate นะครับแล้วกันนะครับทุกคนเป็น ซ้ายมือของ Prontera นั่นเองนะครับแล้วก็กดเข้ามาเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะปรากฏ NPC แล้วก็ monster นะครับ ซึ่งเราก็ถ้าเราอยากไปหา monster ตัวไหนนะครับ เราก็สามารถกดไปที่ monster ตัวนั้นได้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะกดเป็นตัว Willow แล้วกันนะครับทุกคนตัวต้นไม้นะครับ ตัวของตัวละครของเรานะครับ ก็จะเดินไปที่ คาฟ้านะครับ เพื่อ warp ไปเมืองนั้นๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรา ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเค เรามาถึงแล้วนะครับ พอทีนี้เรามาถึงนะครับ ตัวละครของเราก็จะล็อกให้โจมตีตัว monster ที่เราติ๊ก เลือกไว้เมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือ Willow นะครับ อันนี้จะเหมาะสำหรับเวลาเราใช้ฟาร์มนะครับทุกคนใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าหา monster ไม่เจอนะครับ เวลาแบบรีบๆนะครับ ใช้ได้นะครับ โอเคครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะพาไป ส่องดูแล้วกันนะครับ พวก ภารกิจยิบย่อยนะครับ ในเมืองต่างๆเนาะว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ อย่างเมืองไหนที่เราปลด quest ไปเยอะๆนะครับ มันก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ ทุกคนอย่างตัวผมเองนะครับ เป็นสายทำ quest นะครับ quest ใน map แทบไม่มีเลยนะครับ ทุกคนแต่ก็จะมีในส่วนของ map ไม่ใช่สิ quest ที่เป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ อย่างเมือง ลั่วหยางหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็ในแผนที่นะครับ ก็จะปรากฏให้เราเห็น quest ดาว quest อะไรพวกนี้อยู่นะครับ ทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ทำ quest ใน map นั้นเนาะอย่าง quest ดาวแบบเนี้ยก็ยังปรากฏอยู่นะครับก็ยังจะมองเห็นอยู่นะ อันนี้เราผมหาให้ดูแล้วกัน นะปะแล้วก็รอโหลดนิดนึงนะครับ มาเฮาทุกคนได้ยินเสียงหมาปะ เห็นไหมครับ อันนี้เราให้ดู map ใหม่แล้วกันนะครับ ทุกคน ก็จะมี quest รายวันนะครับขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาดู เอลเมืองเอลก็ได้เมืองเอลก็มีนะครับ ทุกคนเป็น quest รายวันเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อย่างลั่วหยางอะไรแบบนี้ก็มีนะครับ ทุกคน map ลั่วหยางก็มีนะครับ นี่ทุกคน map นี้นะครับ map ที่เราใช้ฟาร์มกันตอนช่วง 120 ต้นๆนะทุกคนนั่นแหละนะครับ เนี่ยปะก็จะขึ้น ทั้ง quest รายวันแล้วก็ quest เขียวเลยนะครับ ที่เรายังติดค้าง quest อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่ง quest เมืองโลอย่างนี่แหละผมก็ติดเยอะเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมไปโชว์วิธีการใช้ประโยชน์ของแผนที่ควบคู่กับการใช้สมุดคู่มือนักผจญภัยแล้วกันนะครับทุกคนก็คือผมจะไปจับ monster ให้ดูนะครับ ไปจับสัตว์เลี้ยงให้ดูนะครับ1ตัวนะครับ ซึ่งตัวที่ผมจะไปจับก็คือตัวนี้นะครับ อ่านว่าอะไรคน ซิโลมาเหรอ อ่านตรงตัวอะไรกันนะครับซิโลมานะครับ ก็คือผมจะทำสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะ เป็นตัวแบบ อ้วนปุกลุกตัวนี้นะครับ ก็คือต้องไปจับตัวซิโลมาก่อนนะครับ เป็นตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน อาจจะนึกหน้าตาไม่ออก นี่ทุกคน นี่ผมจะ ทำสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวที่ผมยังไม่มีนะครับ ตัวหมูนี่ผมมีแล้วนะครับทุกคน ตัวที่ผมยังไม่มีก็คือซิโลมาตัวเล็กนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองไปจับให้ดูนะครับ ควบคู่กับการใช้แผนที่ไปในตัวนะครับ ลองดูซิว่ามันจะมีประโยชน์อย่างที่ผมว่าไว้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนหาแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่ดูในไอ้นั่นนะครับทุกคนในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงมันจะเป็นในส่วนของถ้าเรากดเข้าไปมันจะเป็นการซื้ออาหารอย่างเดียวนะครับ เราจะ ไม่สามารถรู้นะครับว่า monster อยู่ map ไหนนะครับ ก็ให้เรามากดในส่วนของ monster ทั้งหมดนะครับ ในสมุดนักผจญภัยเนาะ เห็นป่ะทุกคน มันก็จะมีชื่อสถานที่ที่พบเห็นนะครับ แล้วก็ไป ดูใน map หรือว่าในแผนที่ของเราต่อได้นะครับ แล้วเราก็กดไปที่เมืองเนาะ อันนี้ผมกดมาให้แล้วนะครับทุกคน ก็มี เรื่องที่ต้องบอกทุกคนเนาะเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการไปจับสัตว์เลี้ยงนะครับ ทุกคนก็คือ อย่างแรกนะครับ ก็อย่าลืมเตรียมอาหารนะครับ แล้วก็อย่างที่2เรื่องสำคัญเลยนะครับเผื่อใครหลง map เนาะอย่างบอกก่อนว่า map ลั่วหยางอะ หรือว่า map จีนๆนั่นอะ แบบมันไม่ใช่ map ที่เอาไว้จับสัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในโซนของที่เป็นฤดูใบไม้ผลินะครับ หรือว่าโซนของฤดูหนาวแบบนี้เนาะที่มันมี monster ตัวคล้ายๆกันอะก็คือในโซนของลั่วหยางนั้นจับไม่ได้นะครับ ยกเว้นตัวแพนด้านะครับ ตัวแพนด้ากับตัวปลาที่อยู่ตรง อะไรนะ ลั่วหยาง ชายหาดลั่วหยางอ่ะ นึกชื่อ map ไม่ออกนะครับ มันเป็นชายทะเลของลั่วหยางนะครับอันนั้นไปสามารถไปจับแพนด้ากับตัวปลาสีส้มๆได้นะครับทุกคน นี่นะครับ เมื่อกี้ผมมาจับตรง map นี้นะนี่ทุกคน ถ้าจะมาจับตัว อะไรนะ ตัวอะไรตัวปุกลุกที่ผมจับเมื่อกี้นะครับ ก็คือมาจับตรง map ตรงนี้นะครับ ซึ่ง map ตัวอย่างตรง4 map เนี่ย 1 2 3 1 2 3 4เนี่ย อันนี้จับไม่ได้นะครับ แต่ว่า map ชายทะเลตรง เดี๋ยวสิ ชายทะเลตรงนี้นะครับ จับได้2ตัวนะครับ คือ ตัวมนุษย์เงือก ตัวเล็กๆอ่ะ มนุษย์ปลากับตัวแพนด้านะครับ ที่สามารถจับได้เนาะ นอกนั้นจับไม่ได้นะครับทุกคน เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ช่วง รายการใหม่ของเรานะครับ ช่วงสาระดีๆ 10 นาทีก็มีสาระนะครับ เป็นการใช้แผนที่เบื้องต้นนะครับ กับการ เรียกว่าเป็นการ ใช้แผนที่ได้คุ้มค่าในการหามอนสเตอร์นะครับสำหรับใครที่ไม่ว่าจะเป็นสายฟาร์มหรือสายจับสัตว์เลี้ยงสายทำ quest สายสำรวจเหมือนผมนะครับ ก็สามารถเอา trick เล็กๆน้อยๆนี้ไปทำได้นะครับทุกคน ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วในส่วนของเรื่องของที่ผมจะลงให้ ในส่วนของการหาตั๋วแดงอะทุกคน เดี๋ยวผมจะ ลงในวันที่ วันไหนนะ เดี๋ยวดูแป๊บนะครับ วันที่ 29 แล้วกันนะครับทุกคนก็คือผมขอเก็บข้อมูลในสัปดาห์หน้าก่อนเนาะขอเก็บข้อมูลวันที่ 24 ก่อนนะครับ คือ ในส่วนของ UFO นะครับ คาฟ้า UFO นั่นเองนะครับ ผมขอรวบรวมข้อมูลก่อนนะครับ จะได้สรุปข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้จริงๆแล้ว ผม ไปอาบน้ำนอนแล้วทุกคน บ๊ายบายครับอย่าลืมเล่นเกมให้มีความสุขนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ จุ๊บๆ